สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราเปิด Pre-Sale ให้จองเป็นบ้านแฝดสองชั้นค่ะ มีเพียง สอง ยูนิตนะคะ ทำเลทองมากค่ะ ใกล้เครือสหพัฒน์นะคะ ใกล้ห้างแจ่มฟ้า ใกล้แยกดอยติ ห่างจากตัวเมืองลำพูนเพียง หก กิโลค่ะ โฉนดแบ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ สร้างบนเนื้อที่หลังละ ยี่สิบห้า ตารางวา เป็นบ้านสองชั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอย แปดสิบสอง ตารางเมตร มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ทำเลด้านหน้าค้าขายได้นะคะ ขายไม่แพงเลยเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านค่ะ ลูกค้าสามารถยื่นเคสเข้ามา พี เอส พูบรอได้นะคะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ใกล้ย่านเศรษฐกิจ ตั้งอยู่ในเขตตำบลป่าสัก อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ